ไงคะซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล
ได้รางวัลอีกแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณสยามดาราก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณกรรมการขอบคุณนักข่าวทุกคนที่ที่โหวตให้พี่เบิร์ดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณแฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่าคำว่าซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลมีความหมายมากสำหรับพี่เบิร์ดนะครับ
พี่เบิร์ดคิดว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลได้
คือเพราะว่าความรักที่เรามั่นคงกันนะครับคือขอบคุณงานทุกงานที่ทำที่ทำให้แฟนๆรู้จักพี่เบิร์ดนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคนที่ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่รักจริงหวังแต่งที่ทำ <laughs> เราอยู่กันมานานนะครับแล้วก็เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด
ได้นับรางวัลตลอด
ตลอดการอย่างนี้พี่เบิร์ดต้องมารับตลอดทุกปีเลยป่ะครับ
ตลอดปี
บอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็มาครับพี่เบิร์ดมาแน่นอน
ได้นับรางวัลตลอดกาลบน shelf ของเราบ้างหรือยังคะพี่เบิร์ด
ตอนนี้เต็มบ้านหรือยังคะพี่เบิร์ด
ได้นับรางวัลของเราบ้างหรือยังคะพี่เบิร์ดว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
ยังไม่เคยนะครับ อยู่เขาอยู่กันเต็มไปหมดคือห้องกลางวันนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็เวลาเราเวลาเราจ่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราเหนื่อยเราอะไรขึ้นมาเดินเข้าไปแล้วก็จะเหมือนกับเราได้เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จแบตปุ๊บปุ๊บปุ๊บมองแล้วชื่นใจครับ
พี่เบิร์ดคะอยากฝากให้พี่เบิร์ดแบบให้กำลังใจน้องๆที่เป็นซุปตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงถึงว่าทำไงให้เป็นซุปตาร์
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
คือจริงๆแล้วพี่เบิร์ดอยากจะบอกว่าคำว่าซุปตาหรือคำว่าซูเปอร์สตาร์ที่ทุกคนได้ยินอยู่เนี่ยเราเราเราคิดว่าเรา อย่าอย่ายึดคำนี้นะครับยึดเอาความดีเอาหน้าที่ของเราทั้งที่เขาเห็นและเขาไม่เห็นสมมติว่าในวันที่ไม่มีใครเห็นเราเราก็ต้องประพฤติตัวให้ดีนะครับก็ขอให้รักในอาชีพของเราเพราะว่า วงการน่าอยู่มากนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวก็น่ารักเพราะฉะนั้นการอยู่ตรงนี้อยู่อย่างมีความสุขก็ต้องอยู่อย่างที่รักกันจริงๆแล้วก็ซื่อสัตย์กันจริงๆครับผม
พี่เบิร์ดหลาย ๆ คนจับตาม เยอะแต่ว่าเรื่องความรักล่ะคะ
เรื่องความรักโอ้โหไม่มีถามพี่เรื่องนี้อีกอะโอ้ยเลือดฝาดขึ้น
มีอะไรกระชุ่มกระชวยบ้างไหมคะพี่เบิร์ด
หน้าแดงเลยนะพี่เบิร์ด
มีตลอดเลยครับ มีตลอดเลยครับขาดไม่ได้โอ้ย แต่เรื่องบางเรื่องมันก็พูดออกอากาศไม่ได้นะครับ
เรียกว่าตอนนี้ happy และฟินมากใช่ไหมพี่เบิร์ด
happy ครับ ฟินนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ ขอบคุณนะครับ